มีหยังมาให้ ลองแกะเบิ่งเบิ่ง มันสิถูกใจบักหล่าบ่ มันคืออิหยังน่ะ อู้ อุ้ย คือลุ้นแท้วะ มันคือลุ้นแท้วะ ของขวัญวันคริสต์มาส ของขวัญวันคริสต์มาสให้บักหล่าเด้นี่ บักหล่าสิชอบบ่ ฮะ มันสิชอบบ่วะ ไอ้แกะได้บ่ล่ะลูก โอ้ เป็นจั่งใดบักหล่า พอถูกใจแม่บ่
ใช่
ถูกใจ ให้ลองเอาออกมาสะพายสิ มันถูกใจบ่ พู้นนะ พู้น พู้นนะ อันล้อลาก อัน เฮาค่อยซื้ออันตัวล้อลากมาใส่ทีหลังก็ได้ อันนี้มันน่าจะใส่ล้อลากได้อยู่ เพราะว่ามันมีอัน มันมีหม่องใส่บ่ล่ะ ลองขึ้นเบิ่ง เออ พู้นนะ ถูกใจอย่างคักนี่เนาะ นี่ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ โอ้ มันบ่มีหม่องให้ลาก ก็เป็นหยังดอก อันนี้ก็ค่อยประกอบเอา ประกอบเป็นบ่ ประกอบเป็นบ่ บ่เป็น ให้เบิ่ง หันหน้ามาเบิ่ง นี่ เห็นไหม นี่ อย่าเฮ็ดซิปแตกอีกเด้อบักหล่าคำแพง กว้างเด้นี่ ฮู้บ่ สามารถใส่แท็บเล็ตได้นำเด้นี่ ใส่แท็บเล็ตได้
บ่มีแท็บเล็ต
ก็ไม่ต้องใส่ ก็ใส่กระเป๋า ใส่หนังสือไปโรงเรียน มันคือเครื่องปั่น เพราะว่าเครื่องปั่นแม่พัง <laughs> นี่ งาม ถูกใจบ่ เอาลองหูดดีๆ เบิ่งลูก หูดดีๆ เบิ่ง หูดดีๆ เบิ่ง มันเป็นจั่งใด มันถูกใจบ่ อ๋อ เฮ็ดดีๆ มันสิ อันซิปสิแตกก่อนได้บัดนี้ ดึงให้มันตรงๆ หืม
มาวันนี้
ใช่ มาวันนี้สิ ตอนแรกก็นึกว่าแต่จะมาวันศุกร์ แต่พอดี พอดีเขาเอามาให้ตรงกับวันคริสต์มาสพอดี มื้ออื่นก็เป็นวัน merry christmas ไง แม่ก็เลยได้มาก่อนไง ก็ถูกใจบ่ล่ะ นี่ของขวัญให้หนูเด้นี่ ของขวัญวัน merry christmas เป็นจั่งใด ถูกใจจอด พู้นนะ พู้นพี่น้อง อันนี้เขาเรียกอะไร กัปตันอเมริกาใช่ไหม
ใช่
เออ พู้นนะ หันหน้าเบิ่ง เอ้ย ถูกใจอย่างแฮง <laughs> มันเบาอยู่เด้เนาะ
เบา
เบาปะ
แต่มันใหญ่อยู่เด้
เออ ก็จั่งซี้แหละเนาะ ของ ป.1 ถึง ป.2 มันก็ส่ำนี้ตั๊วลูก อันนี้ระดับ ป.1 ถึง ป.2 แค่นั้นนะ ถ้าระดับใหญ่กว่านี้ก็มันต้องหนักกว่านี้ มันต้องกว้างกว่านี้อีก อันนี้จะเป็นหม่องใส่น้ำ สามารถเปิดปิดได้ เออ ใส่น้ำ ใส่อันพวกกล่องดินสอก็ได้เด้นี่ เอา ลองทำท่าสะพายดิ เอ้ย นะ ถูกใจบ่ หันมาเบิ่ง เอาสะพายหันมาเบิ่ง อ่ะ ถือไว้ อ่ะ เอาอุ้มไว้ก็ได้ตั่ว พู้นน่ะ ถืกใจคัก ถืกใจแน่ เป็นจั่งใด จะทำยังไง ได้ของจากผู้ใหญ่ทำยังไง ให้หันหน้ามาแม่บ่ทันเห็น ขอบคุณครับด้วย อุ้ย ม่วนกวนกล้วยให้กว่าอันแมงง่องแง่งพู้นนะ <laughs> กวนกล้วยให้กว่าแมงง่องแง่งพู้นนะ เดี๋ยวแม่สิประกอบให้เด้อบัดนี้เด้อ เอาค่ะพี่น้องกระเป๋า ตอนนี้เราก็สิมาประกอบให้เขาก่อน
ที่จริงหนูอยากได้อันไหนหนูบอกแต่
มันบ่มีลูก มันหมด
แต่
ในสต็อกเขามันหมด ก็เลยได้ส่ำนี้แหละ
มันก็ใหญ่อยู่เด้
ก็พอดีตั่ว ก็ส่ำเด็กน้อย ป.2 หั้นตั่ว เดี๋ยวสิมาประกอบกระเป๋าให้บัดนี้ ถูกใจจอด ประกอบแนวใดล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย ประกอบกระเป๋า กระเป๋าอันเก่ามันขาด ก็เลยต้องซื้อให้เขาใหม่ เพราะว่ามันกับไอ้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย จะแม่นใส่สมุดหลายหลาย จักสมุด จักหนังสือ จักอีนั่นอีนี่หลายอย่าง มันก็เลยขาดไว ซิปมันน่ะแหม แต่ว่ากระเป๋าก็ยังดีๆอยู่ดอก แต่ว่าซิปมันแตก รูดปืดรูดปืดจั่งซี้น่ะ ห่าลางเทื่อก็ดึงกรวดเอาเลยจั่งซี้เนาะ มันก็เลยแบบบ่ทนทาน เอ้า มันคือเอาเข้ายากแท้ล่ะ
แม่ แม่ได้ถามไอ้มิกไว้บอกว่า อันนั้นหนูจะมาเมื่อไหร่
อันใด
ฟุตได้ฟัง เออ
อ้ายเขาสั่งอยู่บ่
ฟัง
เขาบอกอยู่บ่ว่าเขาสั่ง เขาแค่เอาใส่บันทึกไว้ซื่อๆบ่ใช่บ่ เขาเอาใส่ตะกร้าไว้อย่างเดียว ยังไม่มีเงินซื้อลูก ยังไม่มีเงินซื้อนะ ต้องรอก่อนนะ รอให้มีเงินก่อนค่อยซื้อนะลูกนะ ใส่ปากหีบมันโลดแหละ เพราะว่า <laughs> มันดึงบ่เข้า เอ้ย แต่แม่มันอันแน่นโพดโพ เฮ็ดแน่นก็แน่นโพดดอกเว้ย ให้กันเอาออกเอาเข้ายาก แบบว่านี่แหม มันพับแนวนี้เนาะทุกคน มันก็เลยเป็นรูใหญ่แล้วตัวนี้มันน่ะ ตัวนี้มันเป็นรูน้อยค่ะทุกคนเนี่ย รูมันน้อย มันเอาเข้ายาก เอาเข้ายาก ก็เลยได้เอาปากช่วย พี่น้องก็อย่าว่ากันเนาะ ย้านร้านเขาปิดก่อน ก็เลยฟ้าวไปเอา ขายอันนี้ได้แล้วค่ะทุกคน ก็จะล็อกประมาณนี้ โอ้ย จะแม่นเฮ็ดยากกะด้อเนาะ <laughs> บ้านนอกอีหลีเนาะ โอ้ คักแฮง ลงทุนคัก เอาฮอดปากกัดเอาโลด พี่น้องเอ้ย กระเป๋าใบละ 280 จากราคา 500 กว่าบาท มันเซลล์นะ ก็เลยฟ้าวไปเอา ก็เลยฟ้าวเอา เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เอามาลองใส่ให้แม่เบิ่งแหน่คำแพง หล่ามาลองใส่ให้แม่เบิ่งแหน่ ซิปมันก็รูดง่ายอยู่ดอกพี่น้อง หนูก็อย่าทำให้มันพังเร็วเลยเด้อ มีหูหิ้วจับ มีสายสะพาย มีที่แขวน อันนี้สั่งแบบบ่แม่นล้อลากเด้อพี่น้อง ตอนแรกว่าสิสั่งแบบล้อลาก แต่ว่า 1,000 กว่าบาท ก็เลยบอกเอาไว้ก่อน เอาแบบนี้ไปก่อน ส่ำนี้ก็ใช้ได้คือกันนั่นล่ะเนาะ แม่นบ่คำแพง เอาถูกใจบ่ หันเบิ่ง พุ้นน่ะ อู้ย ถูกใจจอด ถูกใจจอด เอากระเป๋าตัวเก่ามาเปลี่ยนถ่าย การบ้านเรียบร้อยแล้วไป
ยัง
การบ้านบ่ทันแล้ว บ่เป็นตาอันเลย บ่เป็นตาภูมิใจเลย การบ้านบ่แล้วนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย การบ้านบ่แล้วเนาะ การบ้านบ่แล้วอะ มันเป็นกระเป๋าช่องเดียวพี่น้อง เป็นกระเป๋าแค่ช่องเดียวแบบจั่งซี้เนาะ
อันนี้โคตรหนักเลยแม่
เอา คลิปนี้ก็สำเร็จเรียบร้อย เอามาเซอร์ไพรส์ลูกชาย วัน Merry Christmas ในวันพรุ่งนี้จ้ะ Merry Christmas ปีนี้แม่ให้หนูเป็นของขวัญ เป็นกระเป๋านะลูกนะ หนูชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบมากไหมคะ
ชอบมาก
ชอบมาก ถูกใจเลย เป็นกัปตันอเมริกา นี่พี่น้อง กระเป๋าใบใหม่ แม่เห็นว่ากระเป๋าเพิ่นขาดค่ะพี่น้อง ซิปมันแตกจั่งซี้นะ ก็เลยว่าอดเอาก่อนเด้อลูก เดี๋ยวแม่สิซื้อให้ ในที่สุดก็ซื้อมาให้ได้สำเร็จค่ะ แต่ใจเพิ่นน่ะอยากได้กระเป๋าลาก เพราะว่ามันจะได้บ่หนักแรงเวลาอันนั้นเนาะ อันนี้ก็เลยว่ากระเป๋าลากมันแพงไปลูก แม่กำลังเงินบ่พอ เอากระเป๋าสะพายไปก่อน ส่ำนี้ก็ได้อยู่ดอกเนาะพี่น้อง Merry Christmas ในวันพรุ่งนี้ก็แม่ไปเป็นซานตาคลอสแจกของขวัญเป็นกระเป๋าใบใหม่ให้ลูกชาย เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ ในปีใหม่ของคริสต์ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งนำกัน เอากระเป๋า เอาของขวัญมาให้ลูกชาย ขอบคุณครับ ค่ากินน้ำ ค่ากินน้ำ มีมดบ่ล่ะ มดมันเข้าไปได้บ่ ถูกใจ แต่บ่ได้ถูกใจแรง อยากได้กระเป๋าลากค่ะทุกคน กระเป๋าลากมันราคา
บ่เป็นหยัง
ยังแบบยังถูกอะ ก็ประมาณ600-700ค่ะทุกคน แต่ว่าหนูแหม่มก็เลยว่ากำลังมันบ่พอ เพราะว่ารายจ่ายมันหลายเนาะ รายจ่ายมันหลายแล้วเราหาเงินคนเดียวก็หาบ่พอจั่งซี้น่ะ
บ่เป็นหยัง
อันนี้ มันจำเป็นที่จะต้องใช้ หนูแหม่มก็เลยว่าก็ใช้ส่ำนี้ก็ใช้ไป มันก็หนาอยู่ค่ะ มันเป็นแบบหนา แล้วก็กันน้ำได้นำ กันน้ำเวลาฝนตกฝนหยังมันก็จะบ่ไหลลงไปใส่พวกสมุดหนังสือจั่งซี้ค่ะทุกคน
สมุด มันจะไหลออกลงข้างล่าง
ใช่มันก็จะไหลออก มันก็จะไม่ไหลเข้าไปจั่งซี้นะ ก็เพิ่นก็ชอบอยู่ เพิ่นชอบอันกัปตัน
ชอบมาก
ชอบกัปตันอเมริกาค่ะทุกคน ชอบกัปตันอเมริกา ต่อไปคนเก่งก็ต้องทำการบ้านด้วยนะ เพราะว่าแม่ซื้อมาให้แล้ว หนูต้องทำการบ้านด้วยนะวันเนี้ย การบ้านยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาของขวัญมาให้ลูกชายเป็นกระเป๋าค่ะ เพื่อให้เพิ่นมีความสุขในวันเริ่มต้นปีใหม่ของคริสต์ค่ะทุกคน เฮากับคนไทยเนาะก็พู้นแหละ รอปีใหม่ไทยพู้นล่ะ สงกรานต์ แล้วปีใหม่สากลก็อีกบ่จักมื้อดอกค่ะ มื้อนี้วันที่ 24 อีกประมาณ 5-6 มื้อก็สิถึงปีใหม่สากลค่ะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวินาที มีความสุขทั้งกายและใจ มีความสุขทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตและครอบครัวของทุกๆคน Merry Christmas ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ